เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หากเป็นข้าราชการเงินเดือนจะถูกอายัดหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะ และถามมาซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องนี้ฝนเคยพูดด้วยภาพรวมไปทั้งหมดแล้ว ดังนั้นวันนี้ฝนจะมาเจาะในประเด็นที่เรื่องว่าการอายัดเงินเดือนของข้าราชการในกรณีถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายเอาละก่อนอื่นมาปูพื้นฐานกันก่อน โดยหลักใหญ่ใจความเนี่ยคนทั่วไปก็จะทราบเบื้องต้นนะคะว่าเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษานั้นเจ้าหนี้สามารถที่จะยึดอายัดทรัพย์สินใดๆที่เป็นชื่อของลูกหนี้รวมถึงที่ลูกหนี้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมด้วย เช่นถ้าในกรณีอายัดก็พวกอายัดเงินเดือน แต่คราวนี้เนี่ยในเรื่องเงินเดือนฝนจะเจาะในประเด็นนี้นะคะ ก็เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปว่าถ้าเป็นคดีแพ่งนั้นเนี่ยในเรื่องของเงินเดือนเนี่ยเจ้าหนี้สามารถที่จะอายัดได้แต่ไม่เกิน30%ของเฉพาะเงินเดือนนะคะ ส่วนโบนัสแล้วก็ OT เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึง แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะว่าถ้าลูกหนี้ประกอบอาชีพรับราชการแล้วเนี่ยเจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ตามคำพิพากษา อันนี้ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง รวมถึงในข้อที่2ก็คือว่าถ้าการที่เจ้าหนี้จะอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ได้นั้นเนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยแม้จะอายัดได้ 30% แต่ต้องมีให้ลูกหนี้ใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าฝนเป็นลูกหนี้และมีเงินเดือนอยู่ที่ 19,000 บาท แล้วก็เป็นพนักงานเอกชนนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยเจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะอายัดเงินเดือนของฝนได้ เพราะฝนมีเงินเดือนไม่ถึง 20,000 บาท อันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายว่าด้วยเรื่องของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นคดีล้มละลายนะคะ เมื่อศาลท่านมีคำพิพากษาพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด สิ่งที่ไม่เหมือนกันในคดีแพ่งก็คือว่า 1. แม้ว่าท่านอาชีพรับราชการก็ตาม ท่านก็จะต้องถูกอายัดเงินเดือน ซึ่งในการอายัดเงินเดือนนั้นเนี่ย เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรับราชการหรือเอกชนหรือใดๆก็ตาม เงินเดือนเนี่ยจะต้องถูกอายัด 100% นะคะ ทั้งเงินเดือนทั้งสิทธิสวัสดิการต่างๆที่เข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยต้องถูกอายัด 100% เพื่อส่งเข้าไปในกรมบังคับคดี และข้อที่2 แม้ว่าเงินเดือนของท่านนั้นจะไม่ถึง 20,000 บาทก็ตาม ก็ต้องถูกอายัดโดยที่ไม่มีข้อยกเว้นนะคะ แล้วอย่างไรล่ะ เมื่อเงินเดือนถูกอายัดทั้งหมด สิ่งที่ทำได้และต้องทำในคดีล้มละลายนะคะ ก็คือเรื่องของการขอกำหนดค่าเลี้ยงชีพ เมื่อขอกำหนดค่าเลี้ยงชีพแล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะมีคำสั่งว่าตกลงแล้วเนี่ยจะให้ลูกหนี้ใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ ซึ่งแนวทางปฏิบัติในปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อกำหนดค่าเลี้ยงชีพให้แล้วเนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะอนุญาตให้เปิดบัญชีธนาคารของกรุงไทย1บัญชี ดังนั้นเมื่อเงินเดือนเข้ามาแต่ละเดือนก็ต้องส่งเข้ากรมบังคับคดี 100% ก่อนนะคะ แล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะสั่งจ่ายเงินจากกรมบังคับคดี โดยที่เราต้องนำหลักฐานนะคะว่าส่งเข้าไปกรมบังคับคดีเมื่อวันไหนอะไรยังไง แล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะ นำเงินจากส่วนกลางนั้นเนี่ยใส่เข้ามาในบัญชีของลูกหนี้ที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิด แล้วจะใส่มาเท่าไหร่ล่ะต่อเดือน ก็ใส่ตามคำสั่งที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กำหนดค่าเลี้ยงชีพให้ ซึ่งเงินจำนวนนี้แน่นอนว่าก็ต้องลดลงจากเงินเดือนที่ท่านเคยได้รับ 100% ท่านก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะให้สอดคล้องเหมาะสมกับเงินที่ได้รับ แต่เงินส่วนนี้สิ่งที่ท่านต้องรู้นะคะ คือท่านไม่ต้องนำไปชำระหนี้อีกแล้วนะคะ เพราะในส่วนที่กันไว้ในกรมบังคับคดี 30% ส่วนนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะรวบรวมไว้พอได้จำนวนเงินในปริมาณที่พอเหมาะก็จะจัดสรรแบ่งให้กับเจ้าหนี้เพื่อที่ได้รับชำระหนี้ในแต่ละรายตามสัดส่วนของตัวเอง และนอกจากการอายัดเงินเดือนของข้าราชการแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งซึ่งฝนเชื่อว่าคนที่ประกอบอาชีพรับราชการก็ย่อมที่จะรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าการที่ศาลนั้นมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย ก็ถือว่าเป็นเหตุหนึ่งแห่งการที่จะ ขาดคุณสมบัติในการประกอบอาชีพรับราชการต่อไป แล้วคำพิพากษาล้มละลายจะเกิดขึ้นตอนไหน ก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ต่อมาก็มีการนัดตรวจคำขอรับชำระหนี้ แล้วก็มีการพิจารณาคำขอประนอมหนี้ ซึ่งถ้าลูกหนี้ไม่ประสงค์ที่จะประนอมหนี้ และที่ประชุมเจ้าหนี้ไม่มาประชุมหรือมาประชุมแล้วมีมติเห็นชอบด้วยให้ล้มละลาย แล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นำรายงานของที่ประชุมเจ้าหนี้เสนอศาลว่าทางเจ้าหนี้เนี่ยประสงค์ให้ลูกหนี้เป็นคนล้มละลาย เมื่อศาลท่านมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย นับตั้งแต่วันนั้นก็ถือว่าลูกหนี้นั้นเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลาย แล้วก็ขาดคุณสมบัติในการรับราชการ ดังนั้นเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หากยังต้องการที่จะรับราชการต่อลูกหนี้สิ่งที่ควรทำนะคะ ก็คือเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอประนอมหนี้ให้สำเร็จ เพราะถ้าประนอมหนี้สำเร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะไม่ต้องถูกพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย เมื่อไม่เป็นบุคคลล้มละลายก็สามารถที่จะทำงานทำการต่อได้ แต่เพียงแค่ว่าเงินเดือนที่ได้นั้นก็ต้องได้ในเกณฑ์ตามที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กำหนดค่าเลี้ยงชีพให้ ส่วนที่เหลือนั้นเนี่ยก็จะต้องรวบรวมไว้ในกองทรัพย์สินเพื่อจัดสรรให้กับเจ้าหนี้ต่อไป สรุปความในคลิปนี้ก็คือฝนจะบอกถึงความแตกต่างในเรื่องของการอายัดเงินเดือนของบุคคลผู้ซึ่งประกอบอาชีพรับราชการในคดีแพ่งกับคดีล้มละลายนั้นมีความแตกต่างกัน คือในคดีแพ่งไม่สามารถที่จะอายัดเงินเดือนราชการได้ แต่ในคดีล้มละลายเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเนี่ยอายัดได้ทั้งก้อน แล้วก็กำหนดค่าเลี้ยงชีพให้นำไปใช้จ่ายในส่วนที่เป็นค่าเลี้ยงชีพ และ 2 ก็คือว่า แม้เงินเดือนไม่ถึง 20,000 บาทก็ตามในคดีล้มละลาย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือไม่ใช่ข้าราชการจะต้องถูกอายัดหมดนะคะ แล้วก็ให้ใช้จ่ายไม่เกิน70%และประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าในเรื่องของคดีล้มละลายนั้นเนี่ยมีโทษในทางอาญา ถ้าลูกหนี้ไม่ไปให้การสอบสวนเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ รวมถึงว่าก็จะถูกหมายจับ แต่หมายจับนี้ก็สามารถจะเพิกถอนได้นะคะ ถ้าลูกหนี้ไปให้การสอบสวน แล้วก็ขอให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นั้นร้องขอต่อศาลเพื่อที่จะให้เพิกถอนหมายจับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์แล้วเนี่ยลูกหนี้ไม่สามารถจะเดินทางไปต่างประเทศได้ เว้นเสียแต่ว่าจะต้องมาขออนุญาตต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็อนุญาตเป็นรายครั้งไป ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอนุญาตครั้งละไม่เกิน 1 เดือน เมื่อกลับเข้าสู่ประเทศไทยแล้วท่านก็ต้องรายงานตัวภายในเวลาที่กำหนด รู้สึกว่าน่าจะต้องรายงานตัวภายใน 7 วันนะคะ และการเดินทางไปต่างประเทศนั้นเนี่ยท่านก็ต้องให้ข้อมูลด้วยว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยใครเป็นคนดำเนินการให้ท่าน ไม่ใช่ว่าถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้วยัง ไปเที่ยวต่างประเทศไปใช้เงินอย่างเงี้ยมันก็คือผิดวัตถุประสงค์นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นต้องไปเพราะหน่วยงานส่งไปอบรม อันนี้ก็มีหนังสือจากหน่วยงาน แล้วก็แจ้งให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบ ก็สามารถจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจในการนั้นได้นะคะ ดังนั้นในคลิปนี้ก็เป็นการเจาะสั้นๆ เฉพาะในเรื่องของ วิธีการที่เจ้าหนี้สามารถที่จะดำเนินการกับลูกหนี้ได้ โดยเฉพาะในอาชีพราชการเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์หวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์อย่างเช่นเคยนะคะ ในส่วนของคดีล้มละลายฝนก็ทำไว้ประมาณสัก 30-40 คลิป ถ้าใครสนใจเนี่ยฝนเริ่มตั้งแต่เมื่อถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย มีแนวทางในการตัดสินใจยังไงบ้าง รวมถึงการต่อสู้คดี หรือเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ ประนอมหนี้ยังไง เจรจาหนี้ยังไง วิธีการยกเลิกล้มละลาย มีกี่กระบวนการ วิธีการปลดล้มละลายเป็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถไปศึกษาได้นะคะ แล้วถ้าศึกษาคลิปของฝนแล้วไม่เข้าใจสามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้ ซึ่งในการพูดคุยกับฝนโดยตรงเนี่ยท่านสามารถที่จะ แอดไลน์ที่หน้าปกคลิปที่ QR code นะคะ ก็จะเข้ามาสู่ LINE แอดและโดยปกติแล้วคำถามที่มาใน LINE แอดฝนจะเคลียร์ให้ภายใน 1 วันนะคะ ซึ่งเช่นเดิมค่ะ สิ่งที่ฝนเชื่อว่าการให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้การแบ่งปันความรู้ระหว่างกัน และการที่ฝนมาเล่าให้ฟังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์ตรงในการทำงานประกอบกับข้อกฎหมายที่ฝนทำในเรื่องของคดีล้มละลาย ซึ่งฝนเองก็มีความชอบศึกษาและก็ปฏิบัติจริงในเรื่องของคดีล้มละลาย ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนถูกฟ้อง หรือว่าเตรียมตัวฟ้องกระทั่งยกเลิกล้มละลายปลดล้มละลายเนี่ยฝนศึกษาและอยู่กับมันมาประมาณ 15-16 ปีแล้ว ดังนั้นจึงอยากที่จะนำประสบการณ์ตรงมาแบ่งปันเผื่อว่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปของฝนมีประโยชน์ก็สามารถแชร์กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ